ไหนแม่บอกไม่ให้ขึ้นเตียงไม่ใช่เหรอ
อี
ขึ้นมาใหม่เนี่ย ลงเลย
นี่เลย
ยังฟอร์มเหรอ ไหนบอกแม่บอกแม่ให้ขึ้นเตียงไง ไหนตีเลยพ่อตีเลย ตีอ้วนเลย
โอ้โอ้โอ้ฟังเสียงโอ้โอ้โอ้
พ่อตีอ้วนเลย พ่อตีเลย
โอ้ โอ้ไม่ตีไม่ตีหรอกไม่ตีไม่ตี
ตีอ้วนเลย
โอ้ไม่ตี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 เนาะ หนูอยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆนะ อยู่เฉยๆโอ้โอ้ไม่ตีไม่ตีไม่ตี
ตีเลยแม่บอกให้ตี ขึ้นมาได้ไงบนเตียงเนี่ย
อืมโอ้ยโอ้โอ้กลัวกลัว
โอ้ทำไม
เออเออ
โอ้ทำไม โอ้ทำไม
เอาฟ้องฟ้องฟ้องโอ้ยตีไม่ตีไม่ตีหรอกเนาะ
ตีเลย
อยู่นิ่งๆสิอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งแม่ตีนะอยู่นิ่งๆ โอ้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 
ยังยังยังฟอร์มฟอร์ม
โอ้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  โอ้ เกาพุงเกาพุงเกาพุง
เกเร
โอ้แม่จะตีหนูอ่ะ กลัวปะ กลัวปะไม่กลัว
ไม่ต้องฟ้อง ช่วยไม่ได้หรอกพ่อช่วยไม่ได้ ตี อย่ามามอง ตี
ไปดีกว่าเว้ยไปปลุกตัวมันไว้มันนี่เว้ย